เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้รถปี 2007 ครับ กับราคาเพียง 53,000 บาทเท่านั้นเอง สภาพดีปียังใหม่ครับ ราคาถูกมากๆเลย เอาไปขี่กันหล่อๆเลยครับ 53,000 บาทก็รอได้ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ใช้งานได้เลย พร้อมใช้ เกียร์ออโต้ สีสันยังสวยครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับคันนี้ก็ขายกันตามสภาพนี้เลย ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ปี 2007 นะครับ 53,000 บาท เครื่องเกียร์ดีสีสวย รถอยู่คลอง 7ท่านใดสนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ